สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอสอบถามว่าสนามฟุตบอลหญ้าเทียมหนึ่งไร่เนี่ย จะทำได้กี่สนามครับ ก่อนอื่นผมต้องขอทราบขนาดสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่คุณต้องการก่อนนะครับ รบกวนช่วยแนะนำผมทีนะครับ ประการแรกนะครับก็ต้องดูความกว้างความยาวของพื้นที่นะครับ ผมจะมีขนาดนะครับประมาณสามขนาดให้ท่านลองได้ลองพิจารณาดูนะครับ ในพื้นที่หนึ่งไร่ว่าจะทำขนาดไหนได้บ้างนะครับ ขนาดแรกที่จะแนะนำนะครับก็คือ ยี่สิบสองคูณสี่สิบสอง นะครับ อันนี้เห็นได้ทั่วไปนะครับ ก็จะเล่นได้ประมาณ ห้าถึงหก คนนะครับ อันนี้จะเห็นเยอะเพราะว่าจะทำทั้งกลางแจ้งและในร่มนะครับ ก็พื้นที่ที่ใช้ทั้งหมดก็ เก้าร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับผม จาก หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร แบบที่สองนะครับ ก็ ยี่สิบห้าคูณสี่สิบห้า นะครับ ก็พื้นที่ทั้งหมดที่ใช้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร จาก หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับ ก็คือ หนึ่งไร่นะครับ อันนี้จะเตะได้ เจ็ด คนแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ หก คนยังได้นะครับ ก็แต่ว่า เจ็ด คนเนี่ยเป็นขนาดที่กำลังพอดีนะครับผม แบบที่สามนะครับ ถ้าขนาดพื้นที่กว้างคูณยาวได้นะครับ แล้วจะทำให้เต็มที่ก็คือ สามสิบคูณห้าสิบ นะครับ ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรนะครับ จาก หนึ่งไร่ก็เหลือประมาณ หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ แต่อันนี้จะเตะได้ เจ็ดถึงเก้า คนเลยนะครับ แต่ว่าคืออันนี้มันสำคัญก็คือขึ้นอยู่กับขนาดหน้ากว้างและความยาวของพื้นที่ว่าจะสามารถลงได้หรือเปล่าด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูพื้นที่ผมก่อน แล้วยังไงจะฝากคุณออกแบบด้วยนะครับ